ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 4 1 7 5 เลขชุด 2 ตัว 4 1 4 3 4 6 4 9 1 1 1 3 1 6 1 9 เลขชุด 3 ตัว 5 4 9 0 4 1 9 1 3 2 1 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขเด่น 06 เข้า 2 ตัวบน อาจารย์ฮวดงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่นบน 6 เลขเด่นล่าง 1 เลขชุด 2 ตัวบน 6 1 6 3 6 4 6 7 6 8 6 9 เลขชุด 2 ตัวล่าง 1 3 1 4 1 6 1 7 1 8 1 9 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขเด่นล่าง 7 เข้าหลัก 10 ล่าง หนุ่มหวยล็อตงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 2 5 ชุด 3 ตัว 420 458 เลขชุด 2 ตัว 20 23 26 28 29 50 53 56 58 59 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขเด่น 0 เข้าหลัก 10 บน หลักหน่วยล่าง 1 เข้าหลักร้อยบน ชุด 2 ตัว 07 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 70 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์